ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางทีเรากินของดีๆ เพื่อสุขภาพนะ แต่กลับรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันหมดแรง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องการจัดเวลาอาหารที่บอกเลยว่า มันอาจจะเปลี่ยนวันของคุณไปเลยก็ได้นะ มาดูกันครับ ไอความรู้สึกแบบนี้คุ้นๆไหมครับ แบบว่าจัดเต็มเลยสลัดชามใหญ่ๆ ข้าวกล้องอย่างดี กะว่ามื้อนี้สุขภาพต้องมาเต็ม แต่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ง่วง ซึม หมดแรงซะงั้น คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเรากินอะไรนะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเรากินเมื่อไหร่ แล้วก็ยังไงต่างหาก และประเด็นที่มันน่าสนใจขึ้นไปอีกก็คือ ไอสาเหตุของอาการหมดแรงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากมื้อที่เราเพิ่งกินเข้าไปเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ความผิดพลาดที่แท้จริง มันอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่หลายชั่วโมงก่อนหน้านั้นแล้วก็ได้ และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เราเรียกมันว่าปรากฏการณ์มื้อที่ 2 หรือ second meal effect ครับ พูดง่ายๆนะ มันก็เหมือนการวางโดมิโนตัวแรกให้ถูกนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เรากินเข้าไปในมื้อก่อนหน้าเนี่ย มันดันส่งผลโดยตรงเลยนะ ว่าร่างกายเราจะจัดการกับน้ำตาลในมื้อถัดไปยังไง อย่างเช่น มื้อเย็นเมื่อวาน สามารถกำหนดได้เลยว่าร่างกายจะตอบสนองกับมื้อกลางวันของวันนี้ยังไง สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ลองดูไทม์ไลน์นี้กันครับ จะเห็นภาพชัดเลย อย่างเช่น ถ้าเรากินมื้อค่ำเป็นของที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำอย่างถั่วเลนทิลตอน3ทุ่มใช่ไหมครับ ผลก็คือ พอตื่นเช้ามา น้ำตาลในเลือดเราจะค่อนข้างคงที่ แล้วพอไปกินมื้อเที่ยงเนี่ย ระดับน้ำตาลมันจะพุ่งขึ้นน้อยกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดเลย มันเหมือนเราไปตั้งโปรแกรมร่างกายไว้ล่วงหน้าเลยครับ ผลลัพธ์ก็คือ เราจะไม่เจออาการ food coma หรือที่คนไทยเรียกกันว่า หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนั่นเอง โอเคครับ พอเห็นภาพรวมกันแล้วเนาะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริงกันเลยดีกว่า เริ่มที่เครื่องมือแรก นั่นก็คือกลยุทธ์การจัดการกับคาร์โบไฮเดรตในตอนเช้าครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าการเลือกคาร์บในมื้อเช้าเนี่ย มันเหมือนกับการเลือกน้ำมันเติมรถเลย ถ้าเราเลือกคาร์บคุณภาพดีที่มันค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมา หรือที่เรียกว่า low glycemic นะครับ เครื่องยนต์ของร่างกายเราก็จะทำงานได้เรียบ นิ่ง ไปตลอดทั้งวันเลย แล้วที่สำคัญคือมันทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเปิดรับอินซูลินได้ดีขึ้นด้วย ซึ่งนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญเลยของการมีพลังงานที่นิ่ง และเสถียร และดูตัวเลขนี้สิครับ 38%โอ้โห นี่ไม่ใช่ตัวเลขเล่น ๆ เลยนะ คืองานวิจัยในวารสาร Nutrition and Metabolism เขาไปเจอมาว่า แค่เปลี่ยนมื้อเช้ามากินถั่วเลนทิลเนี่ย มันช่วยลดการพุ่งของน้ำตาลหลังมื้อเที่ยงได้มากถึงเกือบ 40%เลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ง่ายมาก ๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นี่มันมหาศาลจริง ๆ ทีนี้ถ้าสงสัยว่าเบื้องหลังมันคืออะไรคำตอบก็คือเจ้ากรดไขมันอิสระครับ คืออย่างนี้ครับ ตอนที่เรานอนหลับเนี่ย ร่างกายจะปล่อยสารตัวนี้ออกมาใช้เป็นพลังงานสำรอง แต่มันก็มีผลข้างเคียงนิดหน่อย คือมันดันทำให้เซลล์ของเราเนี่ยดื้อต่ออินซูลินชั่วคราว เพราะฉะนั้นมื้อเช้าจึงสำคัญมากเลยครับ มันทำหน้าที่เหมือนปุ่มรีเซ็ตระบบเลยทำให้เซลล์กลับมาทำงาน กลับมาตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีเหมือนเดิมครับ ไปต่อกันเลยนะครับ กับเครื่องมือชิ้นที่ 2 อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กัน เรียกว่าการอัดโปรตีนล่วงหน้า หรือโปรตีน preload ครับ ไอเดียของมันก็คือ เปลี่ยนความคิดจากการพยายามกระจายโปรตีนให้ครบใน 1 วัน มาเป็นการเน้น อัดโปรตีนให้หนักๆไปเลยที่มื้อเช้าครับ ปกติเราจะถูกสอนมาว่า ต้องกระจายโปรตีนกินให้ครบทุกมื้อนะ ใช่ไหมครับ แต่กลยุทธ์อัดล่วงหน้าเนี่ย มันบอกให้เราคิดใหม่เลย คือให้เราทุ่มโปรตีนไปที่มื้อเช้าเป็นหลัก เหมือนการจุดเตาเผาของระบบเผาผลาญให้มันร้อนแรงตั้งแต่เช้า แล้วมันจะทำงานได้ดีไปตลอดทั้งวันเลยครับ มีคำพูดหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่า การกินโปรตีนจำนวนมากในมื้อเช้าเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่ร่างกายตอบสนองต่อคาร์โบไฮเดรตในมื้อกลางวัน และยังเปลี่ยนวิธีที่ร่างกายตอบสนองต่อคาร์โบไฮเดรตไปจนถึงมื้อค่ำเลย เห็นไหมครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของมื้อเช้าอย่างเดียว แต่มันส่งผลยาวไปจนถึงมื้อเย็นเลยนะ และแน่นอนครับ เรื่องนี้มีวิทยาศาสตร์รองรับนะ มีงานวิจัยใน Journal of Nutrition เขาไปทดลอง 7 วันเลยครับ พบว่ากลุ่มที่อัดโปรตีนตอนเช้าเนี่ย การตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้นแบบชัดเจนมาก และจุดที่พีคที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือทุกคนกินแคลอรี่เท่ากันเป๊ะ โอ้โห นี่มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า เวลาที่เรากินน่ะสำคัญไม่แพ้ปริมาณที่เรากินเลยจริง ๆ ครับ เอาละครับ มาถึงเครื่องมือชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่ 3 ซึ่งผมว่าอันเนี้ยหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยจริง ๆ มันคือการใช้น้ำส้มสายชูครับ ใช่แล้วครับ น้ำส้มสายชูที่เรามีกันในครัวนี่แหละ แต่เป็นการใช้แบบมีกลยุทธ์ก่อนมื้ออาหาร ลองมาดูข้อมูลในกราฟนี้กัน น่าทึ่งมากเลยนะครับ นี่เป็นงานวิจัยจากวารสาร Diabetes Care เลยนะ เขาพบว่าแค่ดื่มน้ำส้มสายชู อย่างพวก Apple Cider เนี่ย นิดเดียวก่อนกินข้าวเนี่ย สามารถช่วยให้ร่างกายไวต่ออินซูลินได้ดีขึ้น ในคนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน ดีขึ้นถึง 34%เลย ส่วนในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ก็ดีขึ้นถึง 19%ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วไอ้พลังวิเศษนี้มันมาจากไหน มันมาจากสารที่ชื่อว่ากรดอะซิติก ที่อยู่ในน้ำส้มสายชูครับ การทำงานของมันเจ๋งมาก คือมันทำสองอย่างพร้อมกัน อย่างแรก มันไปบอกกล้ามเนื้อเราว่า เฮ้ย รีบๆ ดูดน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานเร็ว อย่างที่สอง มันช่วยเหยียบเบรกครับ คือชะลอการย่อยคาร์โบไฮเดรตในกระเพาะ ผลก็คือน้ำตาลในเลือดเราจะค่อยๆขึ้น ช้าๆ ไม่พุ่งพรวดครับ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะ คือเขาเปรียบเทียบการทำงานของกรดอะซิติกเนี่ยว่ามันคล้ายกับยาเมทฟอร์มิน ที่เป็นยาสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเลยนะครับ คือกลไกมันคล้ายกันมาก ช่วยพาน้ำตาลไปเก็บในกล้ามเนื้อ แต่ที่ต่างกันและเป็นข้อดีสุดๆก็คือ นี่มันเป็นวิธีทางธรรมชาติล้วนๆ หาได้ง่าย ๆ จากในครัวของเราเองเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามีเครื่องมือครบทั้ง 3 ชิ้นแล้ว ถึงเวลาเอามันมาประกอบร่างเป็นแผนปฏิบัติการที่เราเอาไปใช้ได้จริง ตั้งแต่วันนี้เลย มาดูกันครับว่าต้องทำยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปถึงแผนหลัก ผมมีอีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญมากๆมาฝากครับ เรื่องนี้ง่ายมากแต่คนมองข้ามเยอะ นั่นก็คือลำดับการกินของที่อยู่บนจานเรานี่แหละครับ ใช่ครับ แค่กินอะไรก่อนหลังก็มีผลแล้ว จำง่ายๆเลยครับ ลำดับการกินที่ work ที่สุดคือ กินโปรตีนก่อน ตามด้วยผักและไขมัน แล้วค่อยกินคาร์โบไฮเดรตเป็นอย่างสุดท้าย ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ก็เพราะว่าการกินโปรตีนกับใยอาหารเข้าไปก่อนเนี่ย มันเหมือนเราสร้างกันชนหรือ buffer ไว้ในกระเพาะ พอ carb ตามเข้าไปทีหลัง มันก็จะถูกดูดซึมช้าลง ซึ่งวิธีง่ายๆแค่นี้นะครับ สามารถลดการพุ่งของน้ำตาลได้ถึง 37-50%คือเกือบครึ่งเลยนะ เอาละครับงั้นผมขอท้าให้ลองทำดูเลยเป็น 2 step ง่ายๆ 1. ในมื้อถัดไปที่จะกินเนี่ย ลองกินตามลำดับที่ว่านี้ดูครับ โปรตีน แล้วก็ผักกับไขมัน แล้วค่อย carb นะ 2. พรุ่งนี้เช้าตั้งใจเลยครับ อัดโปรตีนเข้าไปในมื้อเช้าให้เต็มที่ แล้วก็ลองสังเกตตัวเองดูทั้งวันเลยครับ ว่ารู้สึกยังไง พลังงานเป็นยังไง ผมว่าผลลัพธ์ที่ได้อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง ถ้ากุญแจดอกสำคัญที่สุดที่จะปลดล็อกพลังงาน และสุขภาพที่ดีของเราไปตลอดทั้งวันเนี่ย มันดันซ่อนอยู่ในมื้อเช้า มื้ออาหารที่เราอาจจะเคยมองข้ามมาตลอด แล้วเราจะทำยังไงกับมันดีครับ
สวัสดีครับ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เพิ่งทานอาหารไป จานนั้นก็ดูดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะ แต่ทำไมสักพักกลับรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเพลียๆไม่มีแรง เหมือนร่างกายมันไม่ได้เอาสารอาหารดีๆ พวกนั้นไปใช้เลย หรือบางทีก็หิวเร็วผิดปกติ ทั้งที่เพิ่งกินไปนะครับ ความรู้สึกแบบนี้มันน่าหงุดหงิดเหมือนกันนะครับ เราอุตส่าห์ตั้งใจเลือกกินแล้ว แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่คิด
ใช่ค่ะ เป็นความรู้สึกที่หลายคนเจอเลยนะคะ แบบตั้งใจกินคลีนมาก แต่ทำไมยังเพลียๆอยู่เลย
ที่น่าสนใจคือปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่อาหารมื้อนั้นโดยตรงนะครับ แต่อาจจะมาจากสิ่งที่เรากิน หรือสิ่งที่เราไม่ได้กินตั้งแต่หลายชั่วโมงก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
อือหือ
สิ่งที่เราเลือกใส่ปากตอน9โมงเช้าเนี่ย มันอาจจะกำหนดเลยว่า ร่างกายเราจะตอบสนองต่อสปาเกตตี้มื้อกลางวันตอนบ่าย2โมงยังไง
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ จากข้อมูลที่เราได้รับมา ลองมาสำรวจความเชื่อมโยงระหว่างลำดับเวลา ประเภทอาหาร และการตอบสนองของร่างกายเรา โดยมีเครื่องมือง่ายๆ สัก 3 อย่าง บวกกับเคล็ดลับพิเศษอีกนิดหน่อย ที่จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการกิน เพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้ ลองมาดูกันครับว่าข้อมูลเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่เครื่องมือแรกเลยดีกว่าครับ นั่นคือการจัดการประเภทของคาร์โบไฮเดรต โดยเฉพาะในช่วงเช้า แนวคิดหลักๆ ก็คือ ไม่จำเป็นต้องกลัวคาร์บหรือตัดขาดจากมันไปเลยทั้งวันนะครับ แต่การพิถีพิถันเลือกชนิดของคาร์โบไฮเดรตในมื้อเช้าให้ดีเนี่ย มันส่งผลต่อความไวของอินซูลิน
อืม
หรือความสามารถของร่างกายในการจัดการน้ำตาลไปได้ตลอดทั้งวันเลยครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ มีงานวิจัยย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1988 นู่นเลย ที่เขาเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า second meal effect
Second meal effect.
ใช่ค่ะ หรือผลกระทบจากอาหารมื้อแรกต่อมื้อถัดไป คือนักวิจัยเขาพบว่าสิ่งที่คนกินในมื้อเย็นนะคะ สามารถส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารเช้าของวันรุ่งขึ้นได้จริง ๆ
โห ข้ามคืนเลย
ใช่ค่ะ ในการศึกษานั้นเขาให้ผู้เข้าร่วมทดลองกลุ่มหนึ่ง กินอาหารเย็นที่มีค่าดัชนีน้ำตาลหรือ GI ต่ำ อย่างเช่นพวกธัญพืชเต็มเมล็ดข้าวกล้องอะไรแบบนี้นะคะ เทียบกับอีกกลุ่มที่กินอาหารเย็นที่มีค่า GI สูง เช่นขนมปังขาวหรือมันฝรั่งบด ผลก็คือกลุ่มที่กินอาหาร GI ต่ำในมื้อเย็น พอตื่นเช้ามากินอาหารเช้า ซึ่งเป็นเมนูเดียวกันทั้งสองกลุ่มนะคะ ปรากฏว่าระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารเช้าเนี่ยไม่พุ่งสูงเท่ากับกลุ่มที่กินอาหาร GI สูงในมื้อเย็นก่อนหน้าค่ะ
อ๋อ แสดงว่าผลของมันข้ามคืนได้เลย แปลว่าถ้าเมื่อคืนเรากินพิซซ่าแป้งขาวเยอะๆ เช้านี้ต่อให้กินข้าวโอ๊ตร่างกายก็อาจจะจัดการกับข้าวโอ๊ตได้ไม่ดีเท่ากับคนที่เมื่อคืนกินสเต็กกับสลัดผักเหรอครับ
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเหมือนการตั้งค่าระบบเผาผลาญของเราตั้งแต่คืนก่อนหน้าเลย หลักการเบื้องหลังส่วนหนึ่งนะคะ มันเกี่ยวกับกรดไขมันอิสระหรือ free fatty acids ที่เราอาจจะเคยคุยกันไปบ้างแล้ว
ครับ FFAs
ใช่ค่ะ ตอนที่เรานอนหลับหรืออดอาหารนานๆ ร่างกายก็จะดึงไขมันสะสมออกมาใช้เป็นพลังงาน โดยปล่อย FFA เข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าถ้ามี FFAs ในเลือดสูงเป็นเวลานาน มันอาจจะไปรบกวนการทำงานของอินซูลินทำให้เซลล์ต่างๆ เนี่ย ดื้อต่ออินซูลินชั่วคราวได้ พอเราตื่นมากินอาหารเช้า โดยเฉพาะถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรต ร่างกายก็เลยจัดการกับน้ำตาลได้ไม่ดีเท่าที่ควร น้ำตาลในเลือดก็เลยพุ่งสูงได้ง่ายค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
อาหารที่มีค่า GI ต่ำที่กินในมื้อเย็นน่ะจะช่วยให้ระดับน้ำตาลและอินซูลินค่อนข้างคงที่ตลอดคืนทำให้ร่างกายไม่จำเป็นต้องปล่อย FFAs ออกมามากเท่ากับการกินอาหาร GI สูง พอตื่นเช้ามา ร่างกายจึงอยู่ในสภาวะที่พร้อมรับมือกับอาหารเช้าได้ดีกว่า เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนการเตรียมสนามให้พร้อมก่อนการแข่งขันนะคะ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ เหมือนกับว่าอาหาร GI ต่ำช่วยให้ร่างกายรีเซ็ตตัวเองตอนกลางคืนได้ดีกว่า พอเช้ามาก็เลยสตาร์ทเครื่องได้นิ่งกว่าเดิม แล้วมีตัวอย่างอาหารเช้าที่ช่วยเรื่องนี้โดยตรงไหมครับ
มีค่ะ สอดคล้องกับหลักการนี้เลย มีงานวิจัยในวารสาร Nutrition Metabolism ที่ศึกษาเรื่องพืชตระกูลถั่ว อย่างเช่น ถั่วเลนทิล
อ๋อ ถั่วเลนทิล
ค่ะ เขาพบว่าการกินถั่วเลนทิลในมื้อเช้า สามารถช่วยลดการพุ่งของระดับน้ำตาลในมื้อกลางวัน หรือมื้อถัดไปได้ถึง 38%ซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะ
โห 38%
ใช่ค่ะ นี่เป็นการยืนยันแนวคิด second meal effect ว่ามันเกิดขึ้นได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ข้ามคืน แต่ข้ามมื้อภายในวันเดียวกันด้วยค่ะ
ไม่น้อยเลยนะครับ 38%แค่เลือกกินถั่วเลนทิลตอนเช้า อาจจะช่วยให้เราไม่โหยหรืออยากของหวานหลังมื้อเที่ยงก็ได้ เพราะน้ำตาลไม่สวิงมาก ดังนั้นข้อควรจำจากเครื่องมือแรกนี้ก็คือ การเริ่มต้นวันด้วยคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีน้อยๆ หรือมีค่า GI ต่ำ อย่างข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ด ขนมปังโฮลวีตหรือแม้แต่ถั่วต่างๆ
อืม
น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการประเดิมด้วยซีเรียลหวานเจี๊ยบ ครัวซองหรือน้ำผลไม้กล่อง เพราะมันเหมือนการเป็นการตั้งโปรแกรมให้ร่างกายจัดการพลังงานได้ดีขึ้นไปตลอดทั้งวันเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการวางรากฐานที่ดีให้กับระบบเผาผลาญตั้งแต่เริ่มต้นวันเลย
โอเคครับ นั่นคือการจัดการชนิดของคาร์บในตอนเช้า ทีนี้มาดูเครื่องมือที่ 2 กันบ้าง ซึ่งเน้นไปที่สารอาหารอีกประเภทหนึ่ง นั่นคือการเน้นโปรตีนในช่วงต้นของวัน หรือที่เรียกว่าโปรตีน preload
อ่าฮะ
อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องว่าในจานต้องกินไก่ก่อนข้าวนะครับ แต่หมายถึงการพยายามอัดโปรตีนให้ได้สัดส่วนที่มากหน่อยในช่วงครึ่งเช้าของวัน
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้มองภาพใหญ่กว่าแค่ลำดับในจาน แต่การจัดสรรปริมาณโปรตีนโดยรวมของวัน ให้มันเน้นที่ช่วงเช้ามากขึ้น ประโยชน์ที่ชัดเจนอย่างแรกเลยคือ โปรตีนช่วยให้อิ่มนานค่ะ มันไปกระตุ้นฮอร์โมนความอิ่มหลายตัวทำให้เราไม่ค่อยหิวจุกจิกระหว่างมื้อ แล้วก็อาจจะกินมื้อกลางวันน้อยลงได้โดยธรรมชาติ
ครับ
นอกจากนี้การกระจายโปรตีนมาช่วงเช้าก็ช่วยให้คนที่ตั้งเป้ากินโปรตีนให้ถึงในแต่ละวัน อย่างคนที่ออกกำลังกาย หรือผู้สูงอายุทำได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปอัดหนักๆในมื้อเย็นมื้อเดียวค่ะ
ฟังดูเป็นเรื่องของการบริหารจัดการแคลอรี่และความอิ่มเป็นหลัก แต่เหมือนจะมีอะไรมากกว่านั้นเกี่ยวกับผลต่อระบบเผาผลาญด้วยใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก การทำโปรตีน preload หรือการกินโปรตีนเยอะหน่อยในมื้อเช้า มันเปลี่ยนแปลงวิธีที่ร่างกายเราตอบสนองต่อคาร์โบไฮเดรตในมื้อถัดไปได้จริง ๆ ค่ะ
อืม
มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ไปในทิศทางนี้ เช่น งานวิจัยในวารสาร Diabetes Care เขาให้ผู้เข้าร่วมทดลองกินแค่โยเกิร์ตถ้วยเล็ก ๆ ซึ่งมีโปรตีนกับไขมันเป็นหลัก ก่อนอาหารเช้าตามปกติ ผลคือกลุ่มที่กินโยเกิร์ตก่อนมีความไวของอินซูลินดีขึ้น แล้วระดับน้ำตาลหลังอาหารกลางวันก็พุ่งน้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กินโยเกิร์ตค่ะ
แค่โยเกิร์ตถ้วยเดียวก่อนมื้อเช้าเนี่ยนะ ยังส่งผลไปถึงมื้อกลางวันได้ขนาดนั้นเลย ทั้งๆที่โยเกิร์ตเองก็ไม่ได้มีคาร์บซับซ้อนอะไรมากมาย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของโปรตีน แล้วก็อาจจะรวมถึงไขมันในโยเกิร์ตด้วยต่อการตอบสนองทางเมตาบอลิกที่ตามมา มีการศึกษาอีกชิ้นหนึ่งที่ชัดเจนมากค่ะ ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrition เขาทำการทดลองนาน 7 วัน เปรียบเทียบกลุ่มที่จัดสรรโปรตีนส่วนใหญ่ของวัน มากินในช่วงเช้า กับกลุ่มที่กินโปรตีนกระจายกระจาย หรือเน้นช่วงเย็นตามปกติ
ครับ
ผลคือกลุ่มที่ทำโปรตีน preload ในตอนเช้า มีการตอบสนองของอินซูลินที่ดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติเลยค่ะ
อ๋อ
สิ่งที่สำคัญคือผลลัพธ์นี้เกิดขึ้นโดยไม่ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักตัวหรือปริมาณแคลอรี่รวมที่กินเข้าไปเลยนะคะ
ครับผม
แสดงว่ามันเป็นผลโดยตรงจากการจัดเวลากินโปรตีนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ผลพลอยได้จากการลดน้ำหนักหรือกินน้อยลง การกินโปรตีนแต่เนิ่นๆ เหมือนไปปรับจูนกลไกการหลั่งและการทำงานของอินซูลิน รวมถึงฮอร์โมนอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับการจัดการน้ำตาลเช่น GLP-1 ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อถึงเวลากินคาร์โบไฮเดรตในมื้อถัดไปค่ะ
แสดงว่าแค่โยกย้ายเอาอกไก่ครึ่งชิ้นจากมื้อเย็นมาเพิ่มในไข่เจียวมื้อเช้า ก็อาจจะสร้างความแตกต่างในการจัดการน้ำตาลมื้อกลางวันได้ โดยที่แคลอรี่รวมทั้งวันเท่าเดิม
ใช่เลยค่ะ
อันนี้น่าทึ่ง แล้วก็ดูทำตามได้ไม่ยากเลยนะครับ แค่ต้องวางแผนนิดหน่อย สรุปคือการให้ความสำคัญกับการได้รับโปรตีนให้เพียงพอตั้งแต่ช่วงเช้า เป็นเครื่องมือสำคัญอีกชิ้นที่ช่วยให้ระบบเผาผลาญเราทำงานได้ราบรื่นขึ้น
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณให้ร่างกายเตรียมพร้อมรับมือกับพลังงานที่จะเข้ามาได้ดีขึ้น
เอาล่ะครับ เรามีเครื่องมือ2อย่างแล้ว คือเลือกคาร์บเช้าให้ดี และเน้นโปรตีนให้มากหน่อยในช่วงต้นวัน ทีนี้เครื่องมือที่ 3 อันนี้ออกแนวเป็นตัวช่วยเสริมที่น่าสนใจมาก คือการใช้ประโยชน์จากอาหารหมักหรือน้ำส้มสายชูอย่างมีกลยุทธ์ โดยเฉพาะการกินก่อนมื้ออาหารครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนทางลัดเล็ก ๆ ที่มีงานวิจัยรองรับอย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะเรื่องน้ำส้มสายชู Apple Cider หรือ Apple Cider Vinegar ACV
ACV ที่ฮิตฮิตกัน
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยชิ้นสำคัญในวารสาร Diabetes Care อีกแล้วค่ะ เขาศึกษาผลของการดื่ม ACV แค่ประมาณ 20 กรัม ก็ประมาณช้อนโต๊ะกว่าๆ ผสมน้ำเล็กน้อย ดื่มก่อนกินอาหารมื้อที่มีคาร์โบไฮเดรตปานกลางอย่างเช่น ขนมปัง เบเกิล น้ำส้มอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ดื่มก่อนกินเลย
ใช่ค่ะ ผลที่ได้ในกลุ่มคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินอยู่แล้วหรือ insulin resistant คือความไวของอินซูลิน หรือความสามารถที่เซลล์จะตอบสนองต่ออินซูลินเพื่อนำน้ำตาลไปใช้ ดีขึ้นถึง 34%ในมื้อนั้นเลยนะคะ
โห 34%
ค่ะ ส่วนในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ซึ่งมีปัญหาเรื่องการจัดการน้ำตาลอยู่แล้ว ก็ยังดีขึ้นถึง 19%นี่เป็นผลที่เกิดขึ้นแทบจะทันทีหลังดื่ม ACV ก่อนอาหารมื้อนั้นๆเลยนะคะ ไม่ใช่ผลระยะยาว
โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ 34%นี่มันเยอะมากนะครับ เทียบเท่ากับยาบางตัวเลยหรือเปล่าครับ แล้วมันทำงานยังไงอะทำไมน้ำส้มสายชูถึงมีผลขนาดนั้นได้ครับ
กลไกมันซับซ้อน แต่น่าทึ่งมากค่ะ กรดอะซิติกที่เป็นส่วนประกอบหลักในน้ำส้มสายชูเนี่ยทำงานคล้ายกับยาเมทฟอร์มิน ซึ่งเป็นยาหลักตัวหนึ่งที่ใช้รักษาเบาหวานเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ ยาเบาหวานเลย
ใช่ค่ะ อย่างน้อยก็ในบางแง่มุม คือมันช่วยได้หลายทางเลยค่ะ 1. คือส่งเสริมการเก็บไกลโคเจน กรดอะซิติกช่วยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อดึงน้ำตาลกลูโคสจากเลือดไปเก็บสะสมในรูปของไกลโคเจนได้ดีขึ้น แทนที่จะปล่อยให้กลูโคสลอยอยู่ในกระแสเลือดสูงๆนานๆ
ครับผม
2. คือชะลอการย่อยคาร์บ มันไปยับยั้งเอนไซม์บางชนิดที่ใช้ย่อยคาร์โบไฮเดรตในลำไส้ทำให้คาร์โบไฮเดรตถูกย่อยและดูดซึมช้าลง ระดับน้ำตาลในเลือดจึงค่อยๆ สูงขึ้นไม่พุ่งพรวดพราด
ชะลอลง
และ 3 คือลดการผลิตกลูโคสจากตับและกล้ามเนื้อ ในบางภาวะ ร่างกายอาจสลายไกลโคเจนที่เก็บไว้ออกมาเป็นกลูโคส หรือสร้างกลูโคสใหม่จากแหล่งอื่น กรดอะซิติกอาจช่วยลดกระบวนการเหล่านี้ลงได้เล็กน้อยทำให้ระดับน้ำตาลโดยรวมไม่สูงเกินไปค่ะ
ครับ
รวมๆกันแล้ว เหมือนกรดอะซิติกช่วยให้ร่างกาย จัดการกับคาร์โบไฮเดรตที่กินเข้าไปในมื้อนั้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดภาระของอินซูลิน แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารได้ค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นกลยุทธ์ที่ทำได้ง่าย แล้วก็เห็นผลเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำตาล หรือแค่อยากจะดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น แค่ดื่ม ACV นิดหน่อยก่อนมื้อที่รู้ว่าจะมีคาร์บเยอะหน่อย แต่ว่า รสชาติมันอาจจะท้าทายเล็กน้อยสำหรับบางคนนะครับ
ก็อาจจะต้องผสมน้ำเยอะหน่อย หรือบางคนอาจจะใช้ผสมในน้ำสลัดก็ได้ค่ะ แต่การดื่มก่อนอาหารดูเหมือนจะให้ผลชัดเจนที่สุดตามงานวิจัย ส่วนน้ำส้มสายชูชนิดอื่นที่มีกรดอะซิติก ก็น่าจะให้ผลคล้ายๆกันได้นะคะ แต่ ACV เป็นตัวที่ถูกศึกษามากที่สุดในบริบทนี้ค่ะ
เป็นทางเลือกที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องลำดับเวลา ระหว่างมื้อไปเยอะแล้วทั้งเรื่องผลข้ามคืน ข้ามมื้อ การเน้นโปรตีนตอนเช้า การกิน ACV ก่อนมื้อ มันทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วลำดับการกินอาหารในจานเดียวกันล่ะครับ สมมติเรามีข้าว มีไก่ มีผัดผักอยู่ในจานเดียวกัน การที่เราจะเลือกกินอะไรก่อนหลัง มันส่งผลแตกต่างกันด้วยไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และคำตอบคือ ใช่อย่างแน่นอนเลยค่ะ
จริงเหรอครับ
นอกจากลำดับเวลาระหว่างมื้อแล้ว ลำดับการกินอาหารภายในมื้อเดียวกัน ก็มีความสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำตามได้ง่ายมากๆ แต่ให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจค่ะ
แค่เปลี่ยนลำดับตักอาหารเข้าปากเนี่ยนะ และลำดับที่ถูกต้องหรือที่แนะนำควรจะเป็นยังไงครับ
จากข้อมูลแล้วก็งานวิจัยหลายชิ้นนะคะ ลำดับที่ดูเหมือนจะให้ผลดีที่สุดในการควบคุมระดับน้ำตาลหลังอาหารคือ 1. กินโปรตีนเป็นอย่างแรกค่ะ ตักเนื้อสัตว์ ปลา ไก่ เต้าหู้ หรือแหล่งโปรตีนอื่น ๆ ในจานกินก่อนเลย
โปรตีนก่อนเลย
2. ตามด้วยใยอาหารและไขมันค่ะ หลังจากกินโปรตีนไปสักพัก ก็ตามด้วยผักต่างๆ หรือส่วนที่เป็นไขมันดี เช่นอะโวคาโด หรือถ้ามีซุปผักก็กินตอนนี้
ผักกับไขมันตามมา
และ 3. ปิดท้ายด้วยคาร์โบไฮเดรตค่ะ เก็บข้าว ขนมปัง เส้นก๋วยเตี๋ยว มันฝรั่งหรือผลไม้ไว้กินเป็นลำดับสุดท้ายของมื้อ
อ๋อ carb ท้ายสุด โปรตีน ผักไขมัน carb ทำไมลำดับนี้ถึง work ครับ มันมีกลไกอะไรเบื้องหลังเหรอครับ
กลไกหลักๆ เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการชะลอการเคลื่อนที่ของอาหารออกจากกระเพาะ หรือ gastric emptying ค่ะ
ชะลอการย่อย
ประมาณนั้นค่ะ การกินโปรตีนและไขมันก่อนจะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนบางชนิด อย่าง GLP-1 CCK ซึ่งส่งสัญญาณให้กระเพาะอาหารบีบตัวช้าลงทำให้อาหารอยู่ในกระเพาะนานขึ้น เมื่อคาร์โบไฮเดรตที่เรากินตามไปทีหลังถูกย่อย มันก็จะค่อยๆ ถูกปล่อยเข้าสู่ลำไส้เล็กอย่างช้าๆ ส่งผลให้น้ำตาลกลูโคสถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่พุ่งสูงปรี๊ดเหมือนเวลาเรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเป็นอย่างแรกตอนท้องว่างๆนะคะ
อืมอืม
นอกจากนี้ใยอาหารจากผักก็ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลด้วยตัวของมันเองอยู่แล้ว การกินผักก่อนหรือพร้อมๆ กับไขมัน จึงยิ่งเสริมผลในการควบคุมระดับน้ำตาลให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แค่เปลี่ยนวิธีตักอาหารในจาน ผลลัพธ์มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ มีตัวเลขยืนยันไหมครับว่ามันช่วยลดระดับน้ำตาลได้มากน้อยแค่ไหน
มีค่ะ ตัวเลขจากงานวิจัยค่อนข้างน่าประทับใจเลยนะคะ การปรับลำดับการกินตามที่ว่านี้ คือโปรตีน ผัก ไขมัน คาร์บสามารถช่วยลดระดับการพุ่งสูงของน้ำตาลกลูโคสหลังอาหารมื้อนั้นๆ ได้ถึงราวๆ 30-40%เลยค่ะ
30-40%
ค่ะ และในบางการศึกษาอาจสูงถึง 50%เมื่อเทียบกับการกินคาร์โบไฮเดรตเป็นอย่างแรก
โห ครึ่งหนึ่ง
ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีภาวะดื้ออินซูลิน หรือเบาหวาน หรือแม้แต่คนทั่วไปที่ต้องการรักษาระดับพลังงานให้คงที่ตลอดวันค่ะ
โห ลดได้เกือบครึ่งแค่สลับลำดับกิน นี่มันเหมือนเป็น free tip ที่ทำได้ทันทีในมื้อต่อไปเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเมนูไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม แค่เปลี่ยนพฤติกรรมการตัก สุดยอดเลยครับ
ใช่ค่ะ ง่ายมากๆเลย
ถ้าอย่างนั้นสรุปภาพรวมจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ มันชัดเจนมากเลยนะครับว่า เวลาและลำดับมีความสำคัญกับการกินอย่างมหาศาลจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าเรากินอะไร แต่เมื่อไหร่และเรียงลำดับอย่างไร ก็ส่งผลต่อการตอบสนองของร่างกายเราอย่างมากเลยนะครับ
จริงค่ะ
สิ่งที่เรากินตอนเช้ามันปูทางไปสู่การตอบสนองของร่างกายในมื้อกลางวัน การกินโปรตีนแต่เนิ่นๆช่วยปรับจูนระบบเผาผลาญ การใช้ตัวช่วยอย่าง ACV ก่อนมื้อ ก็เหมือนใส่เกียร์เทอร์โบให้การจัดการน้ำตาล
อืม
และแม้กระทั่งในจานเดียวลำดับการตักก็สร้างความแตกต่างได้จริงๆ
ถูกต้องค่ะ
อยากชวนลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ อาจจะเริ่มจากอย่างเดียวก่อนก็ได้ เช่นมื้อหน้า ลองตั้งใจกินกับข้าวที่เป็นโปรตีนกับผักให้หมดก่อน แล้วค่อยกินข้าวตาม หรือพรุ่งนี้เช้า ลองเพิ่มไข่ดาวไปอีกฟอง หรือกินกรีกโยเกิร์ตแทนขนมปังขาว แล้วลองสังเกตตัวเองดูครับ ว่ารู้สึกต่างไปไหม รู้สึกอิ่มนานขึ้นไหม ตอนบ่ายๆยังอยากกาแฟแก้วที่ 3 หรือขนมหวานอยู่หรือเปล่า
อืม
การทดลองกับตัวเองแบบนี้ อาจจะให้คำตอบที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ
เป็นข้อเสนอที่ดีมากเลยค่ะ การทดลองเล็กๆ น้อยๆ กับตัวเองมักจะให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีค่าเสมอเลยนะคะ และในขณะที่เราได้พิจารณาถึงความสำคัญของการจัดลำดับเวลา ประเภทอาหาร และลำดับการกินภายในมื้อไปแล้ว มันก็อาจจะนำไปสู่คำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งดิฉันอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อ นั่นคือเรื่องของความหนาแน่นของสารอาหาร nutrient density ค่ะ
ความหนาแน่นของสารอาหาร
ใช่ค่ะ คือเราพูดถึงโปรตีน คาร์บ ไขมัน ใยอาหาร แต่ในอาหารแต่ละชนิดมันไม่ได้มีแค่สารอาหารหลักเหล่านี้ มันยังมีวิตามิน แร่ธาตุ สารพฤกษเคมีต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ
ครับครับ
คำถามคือ เราจะสามารถเลือกกินอาหารที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูงสุดต่อหน่วยแคลอรี่ได้อย่างไร ทำอย่างไรเราถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดจากอาหารทุกคำที่เรากิน โดยไม่จำเป็นต้องเพิ่มปริมาณแคลอรี่หรือปริมาณอาหารโดยรวม การมุ่งเน้นไปที่ความหนาแน่นของสารอาหาร อาจเป็นกุญแจดอกต่อไปในการปลดล็อกสุขภาพที่ดีที่สุดของเรา ควบคู่ไปกับการจัดการเรื่องเวลาและลำดับที่เราคุยกันในวันนี้ก็ได้นะคะ
น่าคิดต่อยอดมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้